เรามาถึงแบบฝึกหัดที่ หกจุดหก ครับ หน้าที่ สิบสี่ นะครับ เขาให้เติมคำตอบ อันนี้ต้องใช้ความรู้ของมุมภายในนะครับ ของสามเหลี่ยมนะครับ ว่าเป็นยังไง จำได้ไหม มุมภายในสามเหลี่ยมจะต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เอาเป็น โอเคนะ มุมภายในจะต้องรวมกัน ของสามเหลี่ยมนะ ไม่ใช่ของสี่เหลี่ยม ไม่ใช่ของอะไรนะครับ ฉะนั้นเมื่อมุมตรงนี้เป็น เจ็ดสิบแปด มุมนี้เป็น ห้าสิบสี่ ครับ เราเอามาบวกกันนะครับ แล้วเหลืออีกเท่าไหร่ครับ จะเป็นตรงนี้ครับ เท่ากับ สี่สิบแปด องศาครับ นะครับ เพราะว่า เจ็ดสิบแปด นะครับ บวกกับ ห้าสิบสี่ บวกกับ สี่สิบแปด นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคเนาะ ข้อที่สองครับ อ้าว ให้มาอันเดียว ทำยังไงเอ่ย มีวิธีการคิดไหม ตรงนี้มุมฉากครับ มันเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองครับ ฉะนั้นมันก็คือ เก้าสิบ องศานะครับ บวก สามสิบสี่ แล้วบวกอีกเท่าไหร่ครับ มันถึงจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ นั่นก็คือ ห้าสิบหก องศาครับ โอเคนะ มาข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามครับ ให้อะไรมาครับ แล้วก็ถามอะไร ให้สามเหลี่ยม อาร์ เอส เอฟ นะครับ ให้มุมมาหนึ่งมุมครับ แล้วดูสัญลักษณ์ครับ มีอะไรเพิ่มเติมให้ มีตรงนี้ครับ มีตรงนี้ครับ แสดงว่าด้านเท่านะครับ อันนี้เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะ ด้านเท่ากันสองด้านนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะรู้ก็คืออะไรครับ มุมตรง F ตรงนี้นะครับ มุมตรงจุด อาร์ เอฟ เอส ตัวนี้นะครับ จะมีมุมขนาดเท่ากันนะครับ กับอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ มุมมันจะเท่ากัน ฉะนั้นตรงนี้จะมีมุมเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด องศาครับ และเมื่อรวมกันนะครับ ห้าสิบเจ็ด บวก ห้าสิบเจ็ด ครับ สองมุมนะ และบวกกับอะไรครับ ถึงจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่า อันนั้นจะเป็นคำตอบของ เอส อาร์ เอฟ นะครับ เอส อาร์ เอฟ ตัวนี้จะเท่ากับตัว question mark นี้นะครับ ฉะนั้นตอบก่อนครับ อาร์ เอฟ เอส นะครับ อาร์ เอฟ คือจุดนี้ครับ มีกี่องศาครับ คำตอบคือเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด องศานะครับ เท่ากันนะครับ กับอีกฟากหนึ่ง และถ้าเอามารวมทั้งสามมุมนะครับ ขาดอีก หกสิบหก องศาถึงจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่สังเกตอีกเหมือนเดิมครับ ด้านเท่ากันครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่ามุมสองมุมนี้เท่ากันนะครับ สองมุมนี้เท่ากัน นะ ทีนี้มันเท่ากันเนี่ยมันเป็นยังไงครับ เราก็จะต้องเอา หนึ่งร้อย เรารู้อยู่แล้วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบออกซะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วเอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เอาตัวเนี้ย เอา question mark เนี่ยไปหารสองครับ เพราะว่าแบ่งให้ครึ่ง ครึ่งนี้กับครึ่งนี้นะครับ เราก็จะได้มุมออกมานะครับ มุม จอจานและมุมชอช้างนะครับ ชอช้างกับจอจานนะครับ เมื่อเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ คือทั้งหมดนะครับ ไปลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก็คือมุมนี้ครับ มันจะเหลือให้อีกสองข้างเอาไปแบ่งเท่าๆกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นหน้าจั่วนะ เป็นด้านเท่านะครับ ฉะนั้นไม่ใช่ด้านเท่าเนี่ย เป็นอะไรครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ มุมมันจะเท่ากันนะครับ ตรงนี้หารมาแล้ว คำนวณมาแล้ว สองมุมนั้นจะเท่ากันที่ ยี่สิบแปด องศาทั้งคู่ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ สิบสี่ ครับ